นี่ครับนี่ปีใหม่นะถือว่าเป็นวันดีสำหรับทุกคนอะไรที่ไม่ดีกันมันติดในปีเก่า แล้วก็มีความสุขในปีใหม่นี่เหลือมตอนไหมทุกคนนะครับ
เนื้อไปเอาซื้อรถตัดนี่กี่บาทครับผม
จากนั้นแม่ลอยครับ
เป็นร้อย
แม่ลอยนี่แต่ว่า
ครับ
ไปเพื่อลองรีสอร์ทนี่ได้กี่ยอ
ได้ห้าองค์เลยเนาะองค์ละสองร้อยห้าสิบอ่ะได้เลยเนี่ย
ซึ่งนี่ผมอยากโหลจังนะนี่เดี๋ยวป้าลง YouTube อยากโหลว่าไอ้นี่มันมันไงกับทุ่งถ้าเป็นทุ่งยางทุ่งทุ่งยางเบอร์อะไรได้นี่
เบื่อ
ประมาณ
ออกเก้าเลยเนาะออกสิบอ๋อเบื่อ
เออ
ออกออกสิบเอาเดี๋ยว
ห้าสิบสอง
ออกสิบได้
แน่เดี๋ยว
ระดับเยอะแล้วก็ผมเหรอ
ดังนัดทุกคนบอกเลย
อ่ะเราตัดระดับเยอะแล้วก็ผมเหรอ
ปนิมานะถ้าก็อยากดังนั้น
ว่าไปดิ
ให้มานั่งข้างผมเลยแต่ผมยิงลูกตัดเลยดังไหมวะนะ
ดังไง
เอ้า
เลือกเลือกเอาโมตั้งนานแบบนี้ดังเลย
ฮะ
นี่ก็เอาโมตั้งนานว่าดังเลย
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมพาลงในช่อง YouTube นะนะนี่คือว่าสื่อด้วยใจนะ ถามว่าผมไม่ซื้อหรอกตัดนี่คือเนี่ยยกรอไปซื้อ
จบไปสองคนนี่ก็ต้นตายดังไง
เออนะเดี๋ยว นี่
แล้วรู้ไหมกับทุกคนนี่เลย
เนี่ย
เดี๋ยวเอาไปมองมาเลยกับผมมาเนี่ย
คือมันว่านี่ที่ยากที่ยากจุดให้ทุกคนคือมันว่า คือเชียร์เรื่องไอ้นู้นเรื่องความสุขนะคนเราอะไรไม่ดีกันเนี่ยยิ่งไปบอกลงทัดไอ้มันไป
อืม
ปีบ้านบ้านไปอันนี้กันมาเหลือตอนปีไหมกัน อะไรได้ดีๆก็ว่าบ้านบ่อยไปไป
ลูกสาวเมื่อไรคุณไม่ดีกับปล่อยไปเอาคุณไม่ไม่ก้าวมาชีวิต
จ่ายลูกสาวอยู่ไม่ดีก็จริงๆเลยคนลืมตอนไม่ได้
เออทำไมกับทุกคนเนี่ย
อย่าไปสนใจลูกสาวอีกคนนึงอ่ะ คนเราลืมตอนไม่ได้เสมอ ปัญญากดเลยกดแจ้งใจว่า อ๋อ
เอาเดี๋ยวใกล้ใกล้กว่านั้นเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเคอรี่ไปเลย
โอเคโอเคเอาได้ได้ เบอร์มา